สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ก็ลงเหรียญเล็กๆไปหลายๆวันแล้วนะคะ ก็นำธนบัตรมาลงให้ทุกท่านได้รับชม กันมั่งนะคะ นี่ก็เป็นธนบัตร50 บาทนะคะ ก็ลงไปคลิป ก่อนจากนี้แล้วนะคะ50 บาทในรัชกาลที่9นะคะ แต่ว่าธนบัตรใบนี้ไม่ใช่ในรัชกาลที่9นะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหน้านะคะ ก็จะเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์สองพระองค์ ก็คือ องค์ที่อยู่ด้านซ้ายมือของจอนะคะ ก็คือ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ องค์นี้นะคะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นรัชกาลที่3นะคะแต่จำไม่ผิด ต่อไป ด้านขวามือก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะคะ พระนั่งเกล้าครองราชย์ยาวนานว่านะคะคือ27 ปี ส่วนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ครองราชย์17 ปีนะคะสองพระองค์นี้ ก็นำมาเทิดพระเกียรติคู่กันนะคะ เราจะเห็นว่าธนบัตรใบนี้ก็ไม่มีในท้องตลาดแล้วตอนนี้ก็หมดกันไปแล้วถ้าใคร พบ ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่าไม่แน่นะคะอาจจะมีมากมายเลย เพราะว่าเป็น ธนบัตรในรัชกาลที่10ลืมไปนะคะไม่ใช่รัชกาลที่9ที่รัชกาลที่10ก็แสดงว่าธนบัตรมันต้องมีเยอะแยะเลยนะคะถ้าฐานะในท้องตลาดก็ยังมีเลยนะคะที่ เทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะคะ นึกว่ารัชกาลที่9ถ้ารัชกาลที่9นี่ก็เริ่มหมดไปจากท้องตลาดถ้ารัชกาลที่10ก็พอมีนะคะ ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผลิตขึ้นจากกระดาษนะคะ จะมีลายนามของรัชกาลที่10นะคะเขียนไว้ที่ ข้าง พระพักตร์ของพระองค์ก็คือ50เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะข้างหลังก็50ตัวหนังสือสีน้ำเงินเข้มนะคะ นี่เป็นรัชกาลที่10ก็ยังมีนะคะยังมีในท้องตลาดจับจ่ายจ่ายสอยกันทั่วไปเลย รัชกาลที่3กับรัชกาลที่4นะคะนำมาเทิดพระเกียรติ ใครที่ว่ามีก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ มันจะหมดไปแล้วนะคะธนบัตรแบบนี้นานๆก็ อีก9 ปี 10 ปีก็หมดไปแล้วเพราะว่าคนที่เขาเก็บก็เก็บไปไว้นะคะ เหมือนกับเราลืมเก็บ ธนบัตรของรัชกาลที่5รัชกาลที่9พอผ่านมา เราก็ไม่มีจะเก็บแล้วนะคะ ก็เลย บาง ธนบัตรก็ไม่ได้นำมาลงคลิปเพราะไม่มีนะคะ ฉะนั้นก็ให้ทุกท่านเก็บ เอาไว้นะคะ เป็นธนบัตรที่เทิดพระเกียรติของพระมหากษัตริย์เป็นคู่นะคะ คือสองพระองค์รัชกาลที่3พระนั่งเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ก็พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ สวยงามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการสะสมธนบัตรนะคะ เราอย่าเน้นถึงการนำไปขาย ถ้าขายต้องใหม่ ต้องมีลักษณะอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างไปจากธนบัตรธรรมดา ฉะนั้นเลขไม่เหมือนกันอะไร สมมติว่า 50 ข้างบนแบบนี้ แล้วก็มา 50 ข้างล่าง ก็เป็นเลขอาราบิกเหมือนกันแล้ว ทั้งบนทั้งล่างนี่แสดงว่าแปลกประหลาดเลยนะคะ ก็สามารถนำไปต่อรองราคากับร้านใหญ่ๆ ก็ได้ ก็อาจจะซื้อนะคะ เพราะว่าถือว่า ไม่เหมือนกับที่เขาผลิตแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แม้ความรู้อิดเดียวที่ท่านได้รับ แต่ถ้ารับชมหลายๆ คลิป มันก็มีหลายๆ ความรู้ที่เพิ่มพูนให้ท่านมีความรู้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สักวันเมื่อท่านเก็บได้เยอะๆ ก็มาลงคลิป YouTube นะคะ ก็เหมือนกับช่องนี้นะคะ เก็บไปลงคลิปไปนะคะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มีน้อยก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันละอิดวันละอุ้ยนะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นทุกๆ วันนะคะ ถ้าไม่มีธนบัตรก็มีเหรียญนะคะ เพิ่มขึ้น เพราะว่าไปจับจ่ายใช้สอย ถ้าสมมติว่าเขาทอนอะไรให้ พลิกทันทีนะคะ พลิกดูทันที ไม่ได้เก็บเฉยๆ นะคะ ทุกเหรียญผ่านสายตาหมด เผื่อมีที่เขาผลิต พระเศียรตรงแล้ว ลงมาเป็นพระเศียรกลับ ได้เบี้ย ถ้าเขาผลิตเป็นพระเศียรกลับแล้วกลายมาเป็นพระเศียรตรง ได้เบี้ยนะคะ ท่านติดตามต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ